สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน และวันนี้อยู่กับรายการเปิดบล็อก fan art
เย้
ก็เนื่องจากมีคนส่ง fan art มาให้เรานะครับ แล้วก็มีบางคนที่อยากจะเห็นเรา react ด้วย จะเห็นว่าพวกเราอาจจะไม่ได้มี inner inner อีพี จะเห็นว่าบางทีพวกเราอาจจะไม่ได้มี inner เหมือนกับตอนภาคแอนิเมชันเรื่องปกตินะครับ เพราะว่านี้เป็นการแบบไลฟ์สดมันเหมือนเป็นการไลฟ์สดอ่าคุยกับเพื่อนๆ ซึ่งเรามีแขกรับเชิญนั่นก็คือคุณปื้มซ่านะครับผม
สวัสดีคุณทุกคนฮะผมปื้มนะครับผมจากช่องปื้มซ่าคอนใน TikTok นะฮะ
จบแล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่จบแล้วจบแล้วใช่ใช่
โอเคงั้นเรามาเริ่มกันที่คนแรกกันเลย
ไปเลย คนแรกนะครับผมจากคุณยูโนอาร์ชใช่ไหมอ่านว่าอาริสหรือยังไงก็ตามผมผมขออภัยด้วยเนาะไม่ใช่สายวาดแต่เป็นสายสร้าง
ไม่ผิด
alright
หืม
เอามาอธิบายหน่อยดูภาพสิ
อันนี้ตัวละครในไหนอะ
อันนี้
เหมือนคุณคุณ
ของกาชาไลฟ์เนาะน่าจะใช่ของกาชาไลฟ์ก็เท่ดี
กาชาไล
เจ๋ง สวยชอบ จากคุณโคเน็ต
คุณคนเน็ตเหรอ
คำอธิบายภาพทาสแมว
ทาสแมวบีไลท์
be like
บีไลท์
alright ผมก็พวกผมก็เป็นทาสแมวอยู่แล้วเนาะไหนดูภาพสิ
ทาสแมวบีไลท์ ผมว่าทาสแมว
no
แมวยืด
เอียดูหน้าน้องนี่โน
แมวยืด แมวยืดมันคือกล้วย
<laughs> เอียน่ารักดีนะ
น้องน้อง น่ารักดีน่ารักดีเอ้ยเออเราจะมาดูนักวาดนะครับสังเกตว่านักวาดเขาจะไม่วาดตาสองข้างเพราะเขาวาดตาไม่เท่ากัน
เออ <laughs> จริงว่าตายากมากนะปากกาเอ็กซเรย์นะครับผม คำอธิบาย
ขอโทษนะไปเขียนเรียงความส่งอาจารย์มา
<laughs> โอ้ my god ขอสักครู่นะ ผมชอบคุณมากครับ และก็เพื่อนๆของคุณออกัสด้วยจริงๆผมอ่ยาก
นี
เป็นเพื่อนกับพวกคุณนะครับเพราะเห็นชอบบางอย่างคล้ายๆกัน ผมก็ชอบวาดรูปหรือจะเป็น Undertale ซึ่งหายากครับคนที่ชอบเหมือนกัน ขอบคุณมากครับที่ทำคลิปที่มีคุณภาพและสนุก ถ้าคุณโอเคที่จะเป็นเพื่อนกับผมก็บอกได้นะครับช่อง
นี้ต้องไปไกลแน่นอนครับ ขอบคุณครับ
อืม โอ้ยมินิมอล
โอ้ย น่ารัก
เป็นมินิมอลแล้วก็มาสคอตเขาที่อยู่ข้างหลังที่กำลังกรีดร้องอยู่
ใช่
หรือว่า
<laughs> โอเค น่ารักดีครับผม จากคุณฟูจิโล ถ้าอ่านผิดขออภัยนะผม โอเค
เออ
ฝาก
บอกออกัส
ฝากออกัสด้วยป้ายคอมเมนต์ แก้แค้นข้อหาไม่สนใจคอมเมนต์ตู่ What เฮ้ย อ๋อ น่าจะ คิว แอนด์ เอ ป่ะออกัส
อีผี โอ้มึงมึงคิวเอสสี่ร้อยกว่ากูให้เอาทุกคนมาอ่านหรือว่าไอผี
<laughs>
เอ้ยแต่แม่งชอบเฮียกูชอบกิมมิกไป
เออแต่ชอบอ่ะอืม
เอาเอาคอมเมนต์ไล่เอาเอาคอมเมนต์เป็นไม้แล้วไล่ฟาดผีโคตรโคตรชอบเลย
เออ โอเค คนตอบไหม มาที่คนต่อไปจาก แมวป่า ว่าตอน หนึ่งจุดสี่หก ตีหนึ่งป่ะ
ฮะ
ตีหนึ่งหรือบ่ายหนึ่งอะ
ตีหนึ่งหรือบ่ายหนึ่ง
ตั้งแต่ตีหนึ่งเนาะ
เขาบอกว่า
ตีว่าตอนตีหนึ่งสี่สิบหกนะค่ะภาพอาจจะไม่ค่อยสวย
เออน่าจะ น่าจะตีหนึ่ง
ไม่ค่อยสวยเท่ากับสวยไม่ค่อยสวย
มันสวย
ไม่ค่อยเท่ากับไม่สวย โอเค
ฮะ
รู้เรื่อง
ไม่ค่อยเท่ากับไม่สวยนะ
เพราะ ผมไม่ค่อยมีเวลา แต่ถ้าตอนไหนว่างๆ จะส่ง F Fan Art อีกรอบนะคะ สู้ๆ ขอให้ถึงล้าน sub ไวๆนะคะ รอดูการเติบโตของช่องคุณอยู่นะจ๊ะ
โอ้ยน่าเอ็นดู
โอ้ย
โอ้เป็นเส้น noodle เป็นเส้น noodle ไม่ได้ลงสีแต่ว่าเป็นเส้นแบบอ่าเป็นเส้นล่าง noodle แล้วก็มีมาสคอตเขาโอ้ไม่ดิ
ใช่
โอ ซี
ไอ้นี่น่าจะเจ้าของ
โอ้
ส่วนนี่ก็ออกัสเอง
เจ้าของ นั่นกูค่ะ
ใช่ <laughs> ไม่ต้องอธิบายก็น่าจะรู้เด่งมาขนาดนี้ โอเค ก็น่ารักดี จากคุณไมกี้
อืมคนนี้ชื่อชื่อกูดชื่ออ่านง่าย
ใช่ พี่เป็นแรงบันดาลใจเลยครับ
พี่เป็นพนักงานใจ
ที่ทำให้ผมสนใจวาดรูป นี่เป็นการส่ง fan art ครั้งแรก ขอบอกว่า เอฟ ซี นะครับฟู
ครับพี่ ครับพี่ทำไมต้องนึกถึงหน้าไว้
โอเค โอ
โอ้ my god
้ ไม่น่ารัก
มีน่ารักเดี๋ยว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 กูเพิ่งมาสังเกตว่าทำไมต้องมีผักอยู่ข้างๆไหล่กูกูขอโทษนะเฮ้ยกูกูว่าคุณคุณเชนดีไรสิ่งนี้
สี ใช่ปะ เย่แครอทบรอกโคลี่
คุณเชนดี
ครบเลย แล้วข้างบนก็
ดีนะกูกินผักอยู่
แมวสามสี คนต่อมาจากคุณชินชิน มาอีกแล้ว
โอ้โอเค เฮ้ยอันนี้กูขออ่านบ้างกูขออ่านบ้าง
อ่าได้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 
อยากให้รูปนี้ติดมากตั้งใจวาดมากเลยตัวละครอีกคนคือผมเองเอาแบบมาจากตัวจริงนะครับบอมโมโจกเด้อฮะบอแมนโจกเด้ออ๋อบอแมนโจกเด้อ
บอแมน เออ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 
แล้วก็ detail ผมเป็นสีรุ้งก็คงจะรู้นะว่าผมเป็น แอล จี บี ที นะ
อืม
ยังไงก็ขอสนับสนุนช่องนี้นะครับรักช่องนี้มากสนุกตลกดีเจ้าของช่องนิสัยเหมือนผมเลยฮ่าฮ่าฮ่าเหมือนแบบทุกประการ <laughs> ยังไงก็จะรอดูต่อไปนะครับไงดูได้ดูดิ
แต่ก่อนก่อนจะดูเลยออกัส
อะไรอะไร
ยอมใจมึงมากที่มึงอ่านได้ เขาไม่เว้นวรรคสักช่องเลยนี่อ่านไปนี่อ่านใจไม่ออก <laughs> ยอมใจเลยที่มึงอ่านได้
มึงเขาเรียกว่า skill การพูดเว้ย
โอ้
โอ้ my goodness
วิลงสีลงสีผมดูดีมากเลยอะ
โอ้ my goodness กูระบายสีอย่างนี้ดิ
โอ้โห ไม่ถึงครึ่งเขาพูดตามตรง ยอดวัด
ไม่ต้องมองกูอย่างนั้นเลย
วัดอนาโตมี่ยังไม่แข็งเลย <laughs> จะให้มาลงสี จากคุณอิงกี้กาชา ส่ง fan art ครั้งแรกค่ะ แฮ่ๆขอแสดงความยินดีกับ หนึ่งหมื่น ผู้ติดตามด้วยนะคะ ชอบแอนิเมชันของคุณออกัสมากๆเลย ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ไว้จะมาส่ง fan art อีกนะคะ ฮ่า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 
โอ้
โอ้ my god
โห โอ้ โอ้โห
เราขอแป๊บนึงนะ ดู detail ตาหน่อยดิ
ขอโทษนะกูขอโทษนะกูลงสีอย่างนี้ไม่ได้ กูขอโทษนะกูกูว่าอย่างนี้ไม่ได้อย่ามายุ่งกับกู
โอ้ยหนอ
อย่ามา มันสวยเกินไปจน กูรู้สึกงานกูกระจอกเลยอะ
โอ้โห เฮ้ย แต่เขาเขาก็สวย
ไง
เขาก็อุตส่าห์วาดมาให้
กูหมายถึงงานกูเนี่ยกระจอกเลยมาเทียบกับเขาเลย
โอ้ยหนอ โอ้โห เขียนยาวอีกแล้ว มา เวลาผมไลฟ์ชอบมีคนถามว่าพี่เป็นเกย์ไหม
มันมีความเยอะ
พี่เป็นเกย์หรือเปล่า โอเค เหมือนกันเลยวาดภาพนี้ขึ้นมาเป็นมีมสื่อแบบฉันรู้สึกยังไงดีกับสิ่งที่ได้ยิน ฮ่า อ๋อ เหมือนเขาไลฟ์สดแล้วเขาโดนอย่างนี้เหมือนออกัสเหมือนกัน โอเค
อือฮึ
ผมชื่อซันซันนะฮะผมชอบผลงานคุณมาก เราอาจจะเคยเจอกันแล้วก็ขอให้มีความสุขมากนะครับ ถ้าเหนื่อยก็หาของกินอร่อยฮิวใจเป็นจะเป็น เอฟ ซี ตัวน้อยคอยติดตามผลงานตลอดไปนะครับ
เก่ง
โอเค ตรงๆเลย
ไม่เต็มหน้ากูเลย
ภาพนี้ตรงๆเลย ตรงๆเลยว่า
เก่ง
แอนตี้คำนี้เหมือนกัน เห็นไปรู้สึก
ไม่
นี่เนาะ
ไม่ได้แอนตี้หรอกแต่มันแค่แบบไอ้พวกไม่มีสัมมาคารวะที่ไม่ชอบถามกินเกียนไง
เออเนาะ นามปากกาชื่อเป็ด คำอธิบาย คอควายตัวเดียว
มึงหลอกด่ากูเปล่า
ฮะ เฮ้ย ไม่มั้ง เขาอาจจะอะไรหรือเปล่า เอ้ย อย่าไปคิดอย่างนั้นดิ
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
โอเคเขาอาจจะไม่ได้ใส่หรืออะไรก็ตามนะ
เราเล่นเราเล่น
แต่เรามาดูผลงานเขาดีกว่า ผลงาน what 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 the
มันจะ กูปวดแบบมันจะ
ขอ no comment ได้ไหมอะแต่แบบ เออ เลยอะ <laughs> เดี๋ยว โอเค เรา
Get the hell out of here bro.
นามปากกาคุณบันบัน
พี่เป็นไอดอลของผมมาตั้งแต่ป หก จนมาม สี่ เอ่อผมชอบลายเส้นและการเล่าเรื่องมากเลยครับภาพอาจจะแปลกไปหน่อยนะครับ
โอ้ เขาวาดในร้อยปอนด์
ไม่ได้แปลกนะ เอ้ยไม่ได้แปลกนะมันนี่มันชุดกูตอนที่แบบกูใส่เสื้อกันหนาวแล้วมันมีหูฟังครอบหูเลยนี่หว่าที่
เออโอ้ยนี่เขาลงส
อู้ครั้งนี้ลงสี
ี
ครั้งนี้ลงเหมือนเปรียบเทียบระหว่างไอ้เมื่อกี้ที่เป็น real life กูกับกับมาสคอตกูจริงๆ
เออ ใช่ใช่เอ้ยน่ารักดี
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้ลงสีอันนี้สวย
น่ารักดี ผลงานต่อไปจากคุณดัมมี่บีดัมมี่บีน โอเค
อ้าวเขาไม่ใช่คนไทย Oh my god
I can very type Thai but I can listen and speak Thai also I can draw it for fun ก็เขาจะสื่อแบบว่าเขาเขาเขียนไทยไม่ค่อยได้ แต่เขาฟังภาษาไทยออก
Oh
แต่แล้วก็เขาวาดรูปนี้เพื่อความสนุกของเขา
Oh my god
อืมเขา เขาฟัง
I'm so glad I'm so glad
ฟังกับพูดออก แต่ว่าเขาเหมือนเขียนภาษาไทยไม่ค่อยได้ใช่ใช่ใช่
อ่ะ พิมพ์เขียนไม่ได้ I see
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยกูก็ชอบเลย I like it เลย
อุ้ยชอบชอบชอบน่ารักอ่ะ
เฮ้ย I like meme I like power I like
เออ เออ ก่อนอื่นเลยนะ When you know your friend for too long เออ
ฮะ
เมื่อคุณสนิทกับเพื่อนนานพอแบบนาน
นานพอที่กูจะเอาศอกกระแทกหน้ามัน
เออ <laughs> เอ้ยแต่ชอบอ่ะไลโล
แล้วไม่มีข้างหลังไม่มีกูใส่หน้ากากด้วยแล้วอีกคนหนึ่งน่าจะเป็นมาสคอตเขา
เออ กับอีกคนหนึ่งใครอ่ะ โอซีเขาปะเออ
น่าจะเป็นมาสคอตเขา
นามปากกาชื่อพีเจ
โอเค next ผมขอให้พี่สุขภาพแข็งแรงนะครับและอีกอย่างผมเป็น เอฟ ซี ครับ Oh my
โอ้
โอ้
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
โอ้ my god ฉันเห็นคนนี้ใน TikTok มาก่อนแล้วมันแท็กฉันแท็กฉันใน TikTok มาก่อนแล้วแต่ฉันก็จะชมอยู่ดีว่าว้าว ว้าวแบบแล้วแม่งหน้ากูโคตรแบบเลิมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันฉากตอนที่ไอ้ปื้มกำลังพูดกุ้งตังสังกุ้งเต้นคือ
สวยสวยสวย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ ใช่เหรอไอ้ไอ้หน้าตาประมาณนี้เลยเหรอ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
เขาเอามาเล่นแบบนี้คือมันจะสื่ออะไร แต่ตอนนั้นที่พูดนี่ทำอะไรลงไปว่าตอนนั้นอะ
ตอนนั้นมึงกำลังบอกว่ากุ้งแป้งสั่ง
กุ้งตามสั่ง
กุ้งแป้งสั่งกุ้งแป้ง
อย่าพอแล้ว
และนั่นก็จะเป็นทั้งหมดของ fan art ที่เราเอามาดูเป็นวันนี้เป็นตัวอย่างในคลิปแรกของเรานะครับขอบคุณสำหรับ fan art และถ้าไม่มีอันไหนหรือว่าไม่ได้มีของใครนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะมีปัญหาเรื่อง Google Chrome หรือว่ารูปไม่ได้ส่งหรือบางอันผมอาจจะไม่ได้เอาขึ้นมาจริงๆสามารถส่งใหม่ได้และขอบคุณสำหรับ fan art จริงๆแต่ละคนค่อนข้างมีเทคนิคในการวาดรูปเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปถ้าจะมีโอกาสหน้าขอบคุณครับบ๊ายบายและส่งท้ายจากอันนี้ก็คือ ผมวาดรูปไม่เป็น
ว้า